อยู่กับเกม Plants vs Zombie 2 เช่นเคย มาแล้วไปเลย นี่เดี๋ยวข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด เดี๋ยวรอซอมบี้ก่อน ไม่รอและบุกมาเลย เอ้ย ไม่ใช่บุกข้าวโพดนะ บุกซันฟลาเวอร์ พูดผิด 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 ยังไงมาละ หายิงมันลูก นั่นแหละ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาสองตัวแล้วนะครับ นี่เก็บมาเลย เก็บเงิน ไปงัดดากมันเลยลูก ยิงให้ดากมันแหกเลย โอ้โห เดี๋ยว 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 เข้ามาใกล้เกิน เดี๋ยวพืชจะตายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวข้าวโพดจะตาย นี่เก็บมา เก็บเงินมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ดวงอาทิตย์ หัวหลุดไป แล้วก็ได้แล้ว อัลติ ไป เอาเลย โอ้ย นี่ โดนต่อยไปซะ เอ้ย หัวหลุดไป ซอมบี้กระโดดอีกแล้วเหรอ ไปตีมันลูก เออ นั่นแหละ หลุดไป นี่วางไปตรงนี้ วางพืชนิดน้อยเอง ทำไมเวฟมันมาเร็วจัง นี่ยิงลูก เอ้ย นั่นแหละ หัวหลุดไปเยอะมากๆ เลย ก็เหลือไม่กี่ตัวก็ตายแล้วนะครับ ซอมบี้ก็จะตายแล้ว ไปเลย ข้าวโพดยิงมัน รอแค่ไอ้หัวกรวยตัวนี้นะ เออ นั่นแหละ เร็วก็ได้ ต้นมังกรพ่นไฟ ก็สำหรับนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วก็ติดตามด้วย